กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพอๆกับน้องนัดคือเก่าเด้อ ตอนนี้บรรยากาศยามบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ลงคลิปช้าแน่แล้วก็ บ่บ่ได้ลงคลิปหลายคลิปก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาแต่ในเมืองก็บ่ตายไปธุระเล็กน้อยเนาะ ไปธุระเล็กน้อยก็บ่ตายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บรรยากาศยามบ่ายๆอยู่ เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้องอุ้ยดอกม่วงคือดำแท้เนาะ มันสิจับอยู่บ่เด้ มาเบิ่งว่าสร้างก่อฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอามื้อนี่ก็ได้ข่าวดีมาฝากแม่น้องอาเนยเลยแต่เฮาบ่พาเอาซะเลยดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมต่อไปว่าข่าวดีหยังเนาะไปเบิ่งสร้างก่อเฮือนก่อนพี่น้องแล้วก็มีผู้ใดซอยสร้างพ่อใหญ่จอยมาแล้วบ่เนาะเพิ่นไป แบบว่าปลงศพอะไรพี่น้องแบบว่ามีคนตายในบ้านข้างๆกันเคียงนี่แหละเนาะเพิ่นก็เลยไป งานปลงศพหรือว่างาน เผาศพอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแล้วบ่หรือจังใดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลย นี่ หาเบิ่งมาชมนำกันอุ้ยตั้งบ่แก้วแล้วพี่น้อง ทางข้างนี่ตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มาถามเลยลูกทางนี้ทางนี้
นี่ โอ้ก่อขึ้นสูงแล้วพี่น้อง อันเนยเห็นยังอันเนย
ผม
โอ้อันเนยสั่ง สั่งว่าลูกศิษย์มาซะอะ สาวซื้อลูกศิษย์มาให้
ถูจ้างงามๆลูกถูจ้างงาม
อืมผมยาว
ถูจ้างงามๆเอาลูกศิษย์มากิน
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง ผมยาวกัน
ผมยังจะมาเป็นแบบนั้นเนาะ
มัดแล้วมัดอีกแค่ตะดึงเห็นแล้วสบาย้
อู ถูจ้าปลาลุงงามๆไหมไว้
ถูจ้างงามๆลูกสบายดี
บายดีป่าลุง
ตาลุง อยากนอนนะไปยอมนอน
อะ ถูจ้าเอาก่อน
ถูจ้าถูจ้างามๆ
ถูจ้า
กลมงามๆกลมงามๆลูก
อืม ป้าผมยาวหัวแตกเพิ่นมัดผมพี่น้องเอ้ยโอ้ผมยาวงามอหลี
เอามัดผมแล้วนะ งามนะลูกงามเลย
อ่าถูจ้า
สบายดีป่ะลูกก่อน
ถูจ้าบัดนี้ถูจ้าบัดนี้เอาเอาลูกชิ้นนี่
ถูจ้างงามๆเอาลูกศิษย์
ลูกชิ้นนี่อ
สบายดีป่ะลุ
ื
ง
มเอาลูกชิ้นนะ
ป้าไปจะแสบไปเลยไม่เกี่ยวกินน้ำ
อืมถู กินมึงดูบัดนี้
เอากินลูกหลานจะเอาตัวใด ลูกเขามาจับเป็นนอนเพราะ
กินให้ปลาลุงมึงดู โอ้ยของลิ้นเพิ่นพี่น้อง <laughs> รถอันเนย
โหลด
<laughs> หามาเบิ่งนำกันเลยจ้าตอนนี้พอน้องวิวก่อขึ้นได้สูงเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม
งั้น เพียงนี้เลยพี่น้องจังจังจังสิพอ
อืม
นี่แหละ จังสิได้ระดับนี้
โอ้
ไปเอาพูดกันพี่น้องเลย
<laughs> ระหว่างบันไดนี่ใส่อัน ลูกแก้วนี่เด้อ
ใช่บ่
ใส่มันจังแจ้ง มันจังแจ้งทางขึ้น แม่นใส่ตั้ง
ตัวตัวตัวทางหน้า ก็ใส่ตัวหน้าก็ได้ใส่คือกัน
โอ้ใส่แต่ทั้งนั้นกับพ่อทั้งนี้บ่ใส่กะยา
เออเออบ่ใส่กับบ่ใส่
เพราะว่าเพื่อให้มันแจ้งในบันไดเนาะ
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันจังบ่มืด อืม ใส่แต่ทั้งนั้นพี่น้องใส่ลูกแก้ว
แต่ทั้งนี้จะได้เขาก่ออัดมันก็บ่เห็นหุ่ง
แมนแมนใส่ทั้งนั้นแล้ว มี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ใส่เป็นซ่องลมมันจังบ่มืดแล้วเฮาสิเปลี่ยนเป็นใส่ลูกแก้วเอาพี่น้องเอ้ยใส่ลูกแก้วก็บ่มืดดอกเนาะ
อืม
เพราะว่ามันส่องมันยังเข้ามาบ่มืดบ่มืดแน่นอนพี่น้องเอ้ย
มันหนักครบเลยที่นี่
อ้าว ลูกแก้วเรือเจ็ดกล่อง
เจ็ดกล่องก็คือ
แมน
สองสองกล่องนี้จะจะจะอยู่ตัวนั้น
อืม
สองกล่อง
มานะครับมาได้หนึ่ง
สองกล่องที่ใส่ทั้งหน้า
หนึ่งสอง
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่หากล่องเนาะ
สามสี่ ห้า
หากล่องพอดีบ่
อ่า
เจ็ดบ่
เออ
เจ็ดก็พอแล้ว
เออพอเลยเออ
ว่าน่ะใส่อย่างละหากับพ่อ
มาแล้วสิบสอง
โอ้ตอนนี้กำลังเห็ดหางพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนกำลังเห็ดหางตอนนี้ กำลังสิขึ้นบืนอยู่สูงๆพี่น้อง <laughs>
สบายดี
กำลังสิปีนสูงพี่น้องเอ้ยตอนนี้
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่เฮิงบ่พอ
นี่เถอะ
เออ
ถ้าเขาไม่ว่างามแล้วเรียนมาสิบสองเนาะ ตัวนี้หกตัวนี้หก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 ไปตัวนี้มันสิบสองตัวขนาดมัน ตัวที่ท้อนจะปูหายเลย
พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็เฮ็ดซอยคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย สมปูนให้คนดินคนบล็อกมาให้ เป็นจังได๋เขาเจ้ามาส่งแล้วบ่เอียนอิฐแดงบล็อกดินจีนะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้ทางหน้าเด้
อืม เกือบบ่เกือบได้เคิกเนาะ โอ้เขาเจ้ามาให้แล้ว สั่งเพิ่ม สามพัน ก้อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาเทลงเลยเนาะเฮาก็จะมันแตกเฮาเลยว่าเอาอัน แถมๆให้เด้อเพิ่นน่ะได้ได้เพิ่นน่ะ ก็คือสิเกินกว่า สามพัน ก้อนหน่อยหนึงเนาะ เผื่อมันแตก หาซื้อยากเพิ่นว่าอันนี้นะ แต่ว่าส่วนมากสิเดี๋ยวนี้สิมีแต่หก หกป่องหกคู่แบบนี้นะพี่น้องอันนี้สี่คู่เฮาสั่ง สี่คู่แล้วมันสิแข็งกว่ามันสิแข็งกว่ากันมันสิบ่บางนะพี่น้องมันสิหนากว่ากันเนาะ ถ้าหกคู่แล้วมันสิบางบางกว่านี้ พอยังจอยเลือกดอกอันนี้นะ มื้อนี้ได้ไปสำนีพี่น้องเอ้ยสำนีก็โอ้ย ภูมิใจหลาย บ่เคยมีเฮือนดินจักเถื่ออยู่แต่เฮือนไม้โบราณ แต่ฮู้
F F F
อ่ามีการแอบอีกได้ผู้ผู้ผู้ท่านผู้ชม อืมยิ้มหวานยิ้มหวาน
F F
<laughs> แอบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
โอ้เสียงยังเนาะสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดห่านพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ไปถามหมอลำเรื่อง
สิเสียงดังในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดห่านหมอลำเหลืองว่าซั่น
มาแม่ไหนมาพี่พี่ มาสบายดีปะลุงหน่อยไหมสบายดีปะลุงไหม
ลุกเลยครับพี่น้องมือแรกพอใหญ่จอยสิขึ้นเวที
ไม้ปลาลุงเบิ่งหน้าเบิ่งตาหน่อยไว้ไว้
มาพี่กระโดดมาพี่ เออ
ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เอามาลูกเอามา
อ่ะมัดผมอีกแล้ว
สบายดีปะลุงงามๆแม่มาให้สบายดีงามๆก้มหัวลง
มื้อนี้เฮาก็มีข่าวดีมาฝากแม่น้องอเนยเนาะ
ข่าวดียังลูกหลานมาพัก
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิดีใจหรือบ่ดีใจนะพี่น้องเนาะ
ดีใจแล้ว
มี
ข่าวดียัง
เว้านำเว้านำคู่คำเลย
เป็นเรื่องอยู่บ่เออเออ
อันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยู่
แสดงมันกระเตะเขาก็ได้พ่อใหญ่ตอกตอกตอกตรงหลังนี่เขาตองยังไม้กระเตะเขาตรงหลังนี่เขา
ทางเมืองนอกพู้นแหละอเมริกาเนาะเพิ่นช่วยเรือมา
เออ พอพอพอเออเออตัวนี้เอาเขาอีกหน่อยหนึ่ง
เงิน
เออเออเออ
เป็นจำนวนเงินอยู่สี่ร้อยเนาะสี่ร้อยดอลลาร์เนาะแต่ว่าได้เป็นเงินบาทเออได้ได้เป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย
มันจัง ง่ายมันจัง
<laughs> ได้เป็นเงินกีบ
อ่า
เงินกีบอยู่
เงินคือหลัก
บ่ให้เบิดดอก เงินกีบอยู่ สี่ล้านกับห้าแสนเนาะพี่น้องเนาะ
เออเอออะไร
สี่ล้านกับห้าแสนแต่ว่า
จะหน่อยจังต่อมันที่
เพิ่นว่าให้น้องนัดพันหนึ่งแต่ว่าได้มาเป็นเงินกีบนะน้องนัดก็จะเอาจากสี่แสนเด้อพี่น้อง น้องนัดก็จะเอาจากสี่แสนเด้อ ปิ่นหัวขึ้นหัวลงอยู่เนาะตอนนี้ก็ ป๊าดโธ่ ก็ได้ว่าสิได้เป็นเงินของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะไปเอาเถอะบักหลายๆเนาะ เพราะว่า ใจใจเลย
โลดมาโลด
อันนี้คือเงินใบแสนบาทเฮาเด้อพี่น้องแสนหนึ่งเท่าไหร่ สามสาม
สามร้อย
สามร้อยบาท
ร้อยเนาะ สามร้อยบาท ปลายปลายหน่อยหนึ่งเนาะ สี่ล้านพี่น้องเอ้ย ล้านหนึ่งก็สามพันบาทเนาะ อืม เฮาก็ใส่แม่อันเนยเลยเนาะพี่น้อง
เปิดไทยดิ
พันหนึ่งน้องนัดก็สิเอาจักสี่แสนเด้อ สี่แสนกีบเนาะอันนี้เฮาก็ใส่แม่อันเนยเลย
โอ้ย
อืม
เพิ่นให้เพิ่นให้แม่น้องอเนยมาเห็นยังน้องน่ะ
อันนี้คือเพิ่นให้มา หลานสาวเด้อพี่น้องเสียงดังนั่งวุ่นวายนี่แหละ <laughs> คือเพิ่นให้มาซื้อลังกะซีมุงเงินเฮือนครัวที่ว่าเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ ซื้อเฮือนครัว ถ้าว่าซื้อลังกะซีแล้วก็คือเพิ่นว่าอยากให้เทพื้นเลย ถ้าว่าเงินพอนะก็คือให้เทพื้นไปเลยเพิ่นว่าให้มันแล้วไปเลย แล้วก็ซ้ำซ้ำเงินเนาะได้เท่าไหร่ก็เอาแต่ว่าให้มุงหลังคาก่อน
โดยโดย
มุงหลังคาแล้วจังเทพื้น
โดย
เฮาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาแม่น้องเนยแล้วก็เมตตาเฮาเนาะพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันนั่นแหละก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
แม่น้องอเนยก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีสิเมตที่เมตตาแม่น้องอเนยเนาะ ก็ให้แม่น้องอเนยมุงหลังคาแม่น้องอเนยก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นเทพื้นพร้อมโอ้ยสาธุละลายเพิ่นอยู่ดีมีแรง คำไหลนองทองไหลมาหาเพิ่นเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำมารวยขึ้นกว่าเก่าเด้อแม่น้องอเนยก็จักสิเว้าหยังน้ำตาก็ตกพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณละลายดีใจแรงพี่น้อง
แม่น ดีใจแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแรงเอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยนี่ก็รอน้องนัดสิไปขายยังไปขายบักแตงอยู่ตลาดนี่ รอน้องนัดพาไปพี่น้องเอ้ยเฮากัน
อืม
ไปผู้เดียวเฮาก็ย้านเนาะต้องรอเพิ่นพาเฮาไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
แม่นขอบคุณขอบคุณหลายๆให้ได้กว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าเด้
ได้สำนี้ก็ขอให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อทำ แม่น
อ
เฮ็ดบุญนำแม่น้องอเนยทำบุญก็ได้อยู่ดีมีแรงให้บุญวาสนาดีๆเนาะ
ให้เป็นเศรษฐีพันล้าน แม่น
คุณพ่อคุณแม่เฮาตลอดไปเด้อฝากเบิ่งฝากชมเนาะ
แม่น
สาธุ
แล้วก็ขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจน้องนัดเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อทั้ง
อยู่ดีมีแรงพี่น้อง โอ้ย
เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย